ไปเลยไปเลยไปเลย
Lỡ lỡ nên là sẽ có gì sẽ.
ชัวน้องปัวแสงแยงใจมงนอเชียหัวจีเนียตีเตดาจง ป่าดองเตอเชียเคยอยู่จะขอกูเชียเนียเล่งใส ก็ปัวเป้า นา
说是糊涂木宝宝，若是脚大浓诺子，把chia bê cháu rong cây dùa xi lần tu có búa bao nè.
ปาเชียเปเจ้า เปมองเต้าที่ลอซอไหล ชีไฮ แหล่งเล่า แหล่งลัวตูลัวตูยาวจงเชียจงจือเคลี เปตงเปนอ ต่อตรงเฮาเปลอดา ก็ บัวกา บัวลูเกาเวเกาบัวลอตรงอื้อเลอเนียอีบัวชา
mus tas ib
ครับขออนุญาตแปลบทเพลงนี้นะครับว่า ขอให้สิ่งดีๆสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนะครับล่วงเลยกับปีเก่า สิ่งดีๆก็เข้ามาในปีใหม่นี้นะครับ นี่คือวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของพี่น้องม้งของเรา นะครับเป็นการทำมาหากินความบันเทิง นะครับอันนี้ก็เป็นแคนม้งนะครับ เจ้าของรถกต7197เชียงรายนะครับกรุณาไปย้ายรถด้วยนะครับ รถที่จอดภายในมีธุระนะครับจะไปทำธุระ เจ้าของรถกต7197เชียงรายนะครับกรุณาไปย้ายรถขยับรถนิดนึง แล้วก็นำรถของท่านจอดข้างในเลยนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นการขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกจากบ้านจาก ตัวคนไปนะครับแล้วก็อัญเชิญสิ่งที่ดีๆเข้ามาหา นะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นการแสดง มงเลอเซ้ง นะครับมงเลอเซ้ง โดยสุริยา นะครับ เป็นผู้ฝึกสอนนะครับ ผสมผสานกับวิถีชีวิตวัฒนธรรม แคนม้ง